ดี สวัสดีครับ วันนี้พบกับช่องไม้แพะเจริญฟาร์มอีกนะครับ แต่วันนี้ มารับจ้างตัดข้าวดีดครับ นี่ครับ ข้าวดีด ข้าวดีด ข้าวหาง ข้าวละมาน แล้วแต่บางที่เรียกไม่เหมือนกันครับ แต่ก็คือมันก็คือวัชพืช ที่ขึ้นในนาข้าว นี่ครับ ดูกันใกล้ๆครับ นี่ครับ ลักษณะเป็นแบบนี้นะครับ รวงของเขาจะชูพ้น รวงข้าวปกติของเราครับ อยู่ไกลๆโน่นครับ นี่ครับ นะครับ เต็มนานะครับ ครับผม ขาวๆนะครับ รวงขาวเต็มนาเลยครับ นี่ครับ ก็วันนี้ก็จะมาพูดถึงว่า เราจะกำจัดมันยังไง ไม่ให้ มันเป็นปัญหาของข้าว คือว่าถ้าเกิด เขาเม็ดเขาแก่ต่อไปเนี่ย เขาร่วงครับ พอข้าวเขาร่วงปุ๊บ เขาก็จะแก่ พอแก่ปุ๊บเขาร่วง แล้วเป็นอะไรที่ร่วงง่ายมากครับ ลมพัดปุ๊บเขาก็ร่วงนะครับ ว่ารถจะมาเกี่ยวก็เกี่ยวไม่ติดนะครับ มันก็คือมันไม่ได้ไปพ้นจากแปลงนาเรา มันก็จะขึ้นสะสมวนไปวนมาอย่างเงี้ยครับ มันจะเพิ่มขึ้นเรื่อยทุกครั้งที่เราทำนา แต่ ถ้าเรา กำจัดเขาตอนที่ว่าเนี่ยครับ เขาเป็น น้ำนมแบบนี้ครับ เนี่ย นะครับ แป๊บนึงนะครับ กล้องมันไม่ค่อยชัด ครับ น้ำนมแบบนี้ครับ ครับ น้ำนมออกมาเงี้ย คือยังเงี้ยเม็ดเมล็ดเขายังไม่แก่ครับ คือเราทำไงก็ได้ จะใช้เคียวมาตัด ใช้คนจ้างคนมาตัดก็ได้ครับ แต่เนี้ย ค่าแรงมันสูงครับ แต่ก่อนก็ใช้ คนเดินเกี่ยว ใช้เคียวเกี่ยวครับ เกี่ยวทีละรวงละรวงละรวงครับ เดินเกี่ยวกันไปทีละรวง ไล่นากันไปครับ ทีละรวงละรวง มันช้าครับ ค่าแรงวันละสามร้อยครับ หรือบางที่จ้างเป็นชั่วโมงก็ชั่วโมงละสี่สิบ อย่างก็นาแปลงเนี้ยครับ สามไร่ครับ ที่ผมมารับจ้างนะครับ วันนี้ผมมารับจ้างเขา สามไร่ ถ้า เราจ้างคนเกี่ยวนะครับ สามไร่เนี่ยประมาณ ที่ว่าถ้า เอาคนงานมาห้าคนนะครับ ห้าคนก็วันละพันห้า ถ้าคนละสามร้อย วันละพันห้า ห้าคน สามวันไม่เสร็จหรอกครับ แล้วก็จะเดินย่ำข้าวกันเละเทะมากนะครับ เพราะว่าห้าคนก็ สิบเท้า สิบตีน เดินกันไปครับ แล้วก็ มันช้าครับแล้วก็เสียเงินเยอะก็ประมาณ สี่พันห้าร้อย ครับ ถ้าจ้างคนมา มาเกี่ยวครับ แต่อันนี้ว่า อย่างว่านะครับไทยประดิษฐ์คิดกันได้ไกลครับ ใช้เครื่องร่อนครับ ใช้เครื่องร่อนใช้เป็นมอเตอร์เล็กใช้แบต ใช้แบตก็มันก็ช้าครับ เพราะว่า แบต ลูกมันเล็กครับ หน้าหน้าแบตมันเป็นใบคัตเตอร์มันเล็กครับ ประมาณ หน้ากว้างประมาณสักสี่นิ้วครับ ก็คอยเดินร่อนร่อนเฉพาะตรงคอรวงมันนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูครับ นะครับ ร่อนเฉพาะคอรวงที่เขาสูงสูงมาไงครับ ตรงนี้นะครับไม่ให้โดนข้าวเดียวนะครับ โดนเฉพาะคอรวง ถ้าเป็นมอเตอร์ก็ เราจะไปได้แค่หน้ากว้างแค่ประมาณ สี่นิ้วครับ แต่ ทีนี้ก็ เราใช้เครื่องตัดหญ้าแทนครับที่ผมใช้ใช้เป็นเครื่องร่อนครับ ทีนี้มัน ของขายเยอะครับ เราต้องการใช้อะไรเขาก็ทำมาขายกันเยอะครับนี่ครับดูไกลๆนู้นเดี๋ยวผมยืนซูมให้ดูครับ นี่ครับ สมเห็นขาวๆครับขาวๆเนี่ย ข้าวดีดทั้งนั้นเลยครับ ครับ แล้วก็ ตอนนี้ใช้เครื่องร่อนครับนี่ครับเป็นแบบนี้ครับ นี่ครับ ก็เป็นเครื่องตัดหญ้าเนี่ยครับ แต่เราก็เอามากลับแขน แล้วก็แบกใส่บาครับ นี่ครับ แบกใส่บา นี่ครับใช้ใบแบบนี้ครับ นี่ครับ ใบแบบนี้ครับ ใบยี่สิบสี่นิ้วครับ นี่ครับ ทีนี้สบายเลยครับเดิน ก้าวหนึ่งก็รูดไปรูดมา ใส่ไปใส่มาครับกินหน้ากว้างประมาณยี่สิบสี่นิ้วครับ เสร็จไวมากครับ ประหยัดแรงงานได้เยอะครับ นี่ครับมันจะมีและคมครับคล้ายๆกับ เคียวเคียวข้าวครับ นี่ครับคล้ายๆกับเคียวเคียวข้าว เป็นและครับ นี่ครับเป็นและ เขาเรียกว่าและ เหมือนกับเคียวเกี่ยวข้าวเลยครับ อันนี้จะคมมากครับแต่ว่ามันตัดของแข็งไม่ได้นะครับ ตัดแต่เพราะว่าข้าวดีด ข้าวเด้งอะไรครับแล้วก็พวกข้าวพวกหญ้าอะไรครับ เล็กๆน้อยๆครับห้ามตัดของแข็งครับ ตัดกับพื้นคะนาก็ไม่ได้นะครับ หักใส่ขาครับขาขาด นี่ครับอันนี้ผมรับจ้างเขาครับ นี่แปลงนี้สามไร่ครับ นี่ครับ เดี๋ยวพาดูที่ตัดแล้วครับสวยงาม นี่ครับ สวยครับ ไม่มีข้าวปนครับ นะครับ แปลงนี้สามไร่ครับ ค่าจ้างก็ไร่ละสองร้อยครับ ไร่ละสองร้อย เจ้าของนายอมเสียนะครับอันนี้ร่อนไปสองรอบครับ รอบแรกตอนข้าวเริ่มโผล่ครับ รอบสองตอนข้าวโผล่เยอะแล้วเนี่ยครับข้าวเริ่มก้มเยอะแล้วครับ นี่ครับ ข้าวเริ่มกลมเยอะครับ แสงมันจ้าเลยครับมันมองไม่ค่อยชัด อันนี้ก็สามไร่หกร้อยครับหกร้อยก็ทำงานประมาณสัก ไม่ถึงสามชั่วโมงครับ ประมาณสองชั่วโมงกว่าก็เสร็จแล้วครับ ก็งานเสร็จไว ข้าวเสียหายน้อยแล้วก็ ใช้เงินน้อยเลยครับ ถ้าเราไปเปรียบเทียบกับใช้คนเกี่ยวอย่างเมื่อก่อนเนี่ย สี่พันห้าร้อยครับ นี่เสียแค่หกร้อยครับประหยัดเงินได้สามพันกว่าครับ จากประสบการณ์ที่เคยจ้างเขามาแล้วนะครับเพราะว่าเมื่อก่อน น้าผมก็เคยจ้างครับห้าไร่หมดเป็นหลายบาทครับหกเจ็ดพันค่าเกี่ยวข้าวดีด แล้วคนงานก็หายากครับ ครับผมวันนี้ก็มาคุยสู่กันฟังเรื่องกำจัดข้าวดีดครับผม ยังไงก็ช่วยกดติดตามกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ